สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้นะคะ เราก็จะมา ดูการทำนายนะคะ เกี่ยวกับไพ่เล่าเรื่องนะจ๊ะนะคะ ตรงนี้ เป็นไพ่แบบโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงขอให้รับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ท้ายสุดแล้วชีวิตของเราต้องดำเนิน ไปนะคะ ด้วยเหตุและผล คุณกระทำเช่นไรผลตอบรับก็ได้เช่นนั้น ตรงนี้ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความเป็นแนวทางแค่นั้นค่ะ อย่าจริงจัง อย่าวิตกกังวลจนเกินเหตุ อย่า ลักษณะของอย่าบูลลี่กันนะคะ เอาเป็นว่าดูเพื่อความเพลิดเพลิน บางทีทุกอย่างอาจไม่เป็นดังที่เราต้องการ แต่ท้ายสุดแล้วมันมีเหตุผลของมัน ทั้งกระบวนการความคิดมีเหตุและมีผลนะคะ ท้ายสุดแล้ว ตัวคุณเป็นคนกำหนดชีวิตของคุณเอง นะ อ่ะวันนี้ค่ะนะคะไพ่เล่าเรื่องนะคะ จะพูดถึงในเรื่องว่า Twin Flame คู่ชีวิตและรักแท้ของคุณ นะไพ่เล่าเรื่องนะคะ เขาอธิบายอย่างไรบ้างนะ เอาเป็นว่าค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามารับฟังนะคะนะณถึงณเวลานี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ Twin Flame คู่ชีวิตและก็รักแท้นะคะนะวันนี้พี่จะพูดถึงกรณีที่เป็นคนโสดก่อนละกันนะคะ คนโสดก่อนนะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะนะ ถามว่าเป็นคนโสดเนี่ยคู่ชีวิตของคุณนะคะ นะตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะคะนะ เขาทำอะไรอยู่ เขาโฟกัสนะคะ เขากำลังมุ่งทำอะไรบางอย่างเพื่อให้สิ่งนั้นน่ะนะ ลักษณะมองถึงการโฟกัส สิ่งใดสิ่งหนึ่งและอยากให้มันประสบผลสำเร็จโดยเร็วนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน หรือในเรื่องของการทำงานนะคะ เขาโฟกัสอย่างแน่วแน่ นะ ถ้าเขามีฐานะหรือการงานที่มั่นคงแล้วนะคะ และบุคคลที่โสดนั้นนะคะ เขาจะโฟกัสในเรื่องของความรักอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนเลย ไม่รอเมื่อถึงเวลาแล้ว เขาก็จะ แบบว่าลุยเลยนะคะ ในเรื่องของการสร้างครอบครัว นะ เมื่อเขาศึกษาเสร็จสร้างฐานะเสร็จแล้วปุ๊บ สร้างครอบครัวทันทีเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้นะ นะคะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดนะ ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ถ้าทำไมเอ่ยเราเนี่ยนะ กำลังแอบรักแอบชอบใคร แต่คนนั้นเขาไม่ใส่ใจเรานะคะ อย่าคิด ไปคนเดียว อย่าคิดวิตกกังวลว่าเขาไม่รักเรา เขาไม่ชอบเรา ตามที่พี่บอกเขาอาจจะโฟกัสสิ่งหนึ่งให้มันชัดเจนก่อนนะคะนะ คุณจะเลือกไหมล่ะ คนที่เขาพร้อมที่จะสร้างฐานะไปกับคุณ หรือ เขามาชอบคุณนะคะ รักคุณ เราก็ทำไมเอ่ย แล้วก็ อนาคต จะยังแน่นอนไหม หน้าที่การงานคุณต้องการแบบนั้นไหมล่ะนะคะ ตามหน้าไพ่คุณจะได้คู่ที่ดี คู่ที่ รู้จักวางแผนอนาคต รู้จัก เอาง่ายคือเขาวางแผนเพื่อให้ชีวิตคู่ของเขามันสุขสบาย รวมถึงตัวคุณด้วยนะคะ รักเขาแล้วไม่ต้องกลัวต้องลำบากค่ะ นะ ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้นนะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ เขาคิดอะไรอยู่ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของคู่ชีวิต ในเรื่องของรักแท้ อีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดอะไรกับเรานะคะ เขาคิดอะไรอยู่ที่เป็นคนที่เป็นคู่ชีวิตเราอยู่เนี่ย แน่นอนค่ะ คือเขาคิดว่าชีวิต ในทุกแง่เลยนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของความรัก มันเป็นบททดสอบ เขาต้องการเรียนรู้ บางที เขามุมมองว่าเขาต้องการแข่งขันกับเวลา บางทีเวลา เขาทำช้าไป เขารู้สึกว่ามันเสียเปรียบ เขาลักษณะของการแข่งขันกับตัวเอง เขาพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองด้วย นะ เขาเมื่อถึงเวลาแน่นอนค่ะ เขาพร้อมที่จะเปิดเผย อย่างตรงไปตรงมาตามที่พี่พูดนะ อยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ นะ คือ เขาเนี่ย ต้องการแบบ ทุกอย่างอะ เขาต้องทำทุกอย่างให้มันดี นะ ถ้าเขาจะเจอคนรักสักคนหนึ่งแน่นอนเขาจะไม่ปล่อยให้มันหลุดมือ เขาต้องการความชัดเจนแน่นอนสำหรับคนโสดนะ เขาเนี่ยไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือแน่นอน ถ้าเจอคนที่ใช่ใจเย็นๆนะจ๊ะ นะคะ โอเคค่ะนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูอาชีพกัน นะ เรามาดูอาชีพกันนะคะ สำหรับคนที่ดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้ นะคะ เราดูเพื่อความบันเทิงเหมือนเป็นฟังไปนะคะ ประมาณนี้นะ อาชีพของเขา นะคะ อาชีพของเขานะ เป็นอาชีพที่ มีเกียรติ นะคะ นะ แล้วก็ มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ นะมีเกียรติมีความเป็นผู้นำละกันนะจ๊ะอ่ะโอเคค่ะสำหรับราศีนะคุณโสดจ้าสำหรับราศีนะคะราศีเนาะอ่ะ ได้แก่ราศีอะไรมั่งเอ่ยที่พี่ดูจากตรงนี้นะคะราศีพฤษภนะคะราศีตุล ราศี เมถุนนะคะ นะราศีมังกรนะคะ แล้วก็ นะ แล้วก็ ราศีธนู ประมาณนี้นะจ๊ะนะอีกอย่างนึงค่ะคือราศีเมษด้วยอ่ะนะ คือตรงเนี้ยอันนี้พี่พูดคร่าวๆนะคะนะสำหรับคนโสดนะ คนที่เราคุยอยู่นั้นนะคะมีตรงแบบที่พี่พูดไหมนะคะมีสิทธิ์นะคะส่วนอักษรค่ะพูดถึงอักษรในชื่อของเขาอะนะ จะมีตัวอะไรบ้างนะคะจะมีตัวอะไรบ้างนะโอเคค่ะมีตัว E มีตัว B มีตัว O N แล้วก็ T ค่ะนะประมาณนี้จะมีชื่อของเขานะคะจะมีในชื่อของเขานะโอเค อ่ะเรามาดูกันบ้างว่าเอ๊ะถ้าทำไมเอ่ยคนมีคู่แล้วล่ะจะเป็นอย่างไรในเรื่องของความรักนะคะในคลิปนี้ คนมีคู่อะพี่นะคะจะเป็นยังไงบ้างในเรื่องของความรักในคลิปนี้นะจ๊ะ ก็คือเรามาดูกันนะ เขาทำอะไรอยู่คนมีคู่ เหมือนเขานะคะกำลังทบทวนนะคะนะคนมีคู่พี่เห็นว่าในช่วงนี้อาจจะ มีอะไรที่มัน ไม่ได้ราบรื่นอะไม่ได้แบบมีบางสิ่งบางอย่างเขาอยากจะทบทวนนะ หรือประมาณว่าทำอะไร ไม่ถูกใจหรือ ฉันทำอะไรพลาดไปฉันควรแก้ไขอย่างไรเหมือนเขากำลังทบทวนชีวิตของเขาอยู่อะ บางทีอาจจะต้องให้เวลาเขาสักหน่อยหนึ่งนะ ไม่ต้องกลัวเขายังรักคุณอยู่ไม่ได้เลิกนะแต่ก็ควรที่จะให้เวลาเขาสักนิดหนึ่ง นะคะควรให้เวลาเขาสักนิดหนึ่งนะ เขาคิดอะไรอยู่ คือเขาเนี่ย พยายามที่จะทบทวนแก้ไขตัวเอง ไม่รู้ว่าวันนี้อาจจะมีการพูดคุยหรือเคลียร์กันความรู้สึกในใจกันหรือเปล่า และเขาพยายามทบทวนฉันพยายาม แก้ไข ฉันไม่อยากจะสูญเสียคุณไปอะไรอย่างเงี้ยนะเขามองว่าตัวคุณเองเป็นสิ่งมีค่าสำหรับเขาอะ นะเป็นสิ่งมีค่าสำหรับเขาอะ แม้ว่าคุณดูว่า ภายนอกอะคุณมองว่าเขาไม่จริงจังกับเราเลยแต่เปล่าเลยลึกๆแล้วอะ เขาจริงจังภายนอกเหมือนแบบว่าคบกันวันๆแต่ท้ายสุดแล้วในใจลึกๆอะเขา ต้องการที่จะ พูดคุยกับคุณตรงไปตรงมา แต่ยังอาจจะไม่ได้โอกาสหรือเขายังต้องการความมั่นใจ อีกสักระยะหนึ่งนะ อือฮึ มาดูอาชีพกัน อาชีพของเขา นะคะทำเกี่ยวอะไร คืออาชีพของเขาเนี่ยนะคะคือณตรงนี้มัน พี่มองเห็นว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ไม่ได้เป็นอาชีพที่ มีเงินเดือนเท่าๆกันทุกเดือนไม่ใช่พนักงานประจำไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่อะไรอย่างนี้แต่เป็นลักษณะของมีการมีขึ้นมีลงเป็นลักษณะของเจ้าของธุรกิจค้าขายแบบนี้นะคะสำหรับอาชีพสำหรับคนที่มีคู่นะ นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ ประเด็นแบบนี้ และแล้ว นะคะ พูดถึงราศีและการสำหรับคนมีคู่ นะคะที่ คู่ชีวิตนะคะหรือรักแท้หรือ twin flame ของคุณเนี่ยนะคะที่มีโอกาสจะเป็นไปดังที่ไพ่แบบนี้ขึ้นมานะคะ นะก็คือราศี มังกร นะจ๊ะราศีมังกรนะ ราศีตุล ราศีกัน นะคะประมาณนี้แต่ท้ายสุดแล้วไม่ต้องกังวลเลยพี่เห็นว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยนะคะ ทุกๆนะคะทุกๆเหตุการณ์นะคะทุกๆราศี พี่เห็นว่า คู่ชีวิตหรือรักแท้ของคุณเนี่ยนะ คุณและเขาจะดำเนินชีวิตไปจับมือกันไม่ปล่อยกันแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะ เรามาดูกัน อักษรนะคะในชื่อเขามีตัวอะไรบ้าง นะคะอักษรในชื่อเขามีตัวอะไรบ้างนะคะนะจากตรงนี้นะตัว E นะคะ ตัว E นะ ตัว E ตัว T ตัว K ตัว R ตัว O ตัว S นะคะ มีในชื่อเขานะคะนะ มีอยู่ในชื่อเขานะคะ เราดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะคะ เราดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะ โอเค ทุกคนอย่าซีเรียสนะคะ ทุกคนจะมีเนื้อคู่ มีคู่ชีวิต มีรักแท้อย่างแน่นอนค่ะ บางคนจะพบเร็วนะคะ บางคนจะพบช้า บางทีเรากับเขารักกันมาแล้ว 7 ปี เลิกลากันไปแล้ว 10 กว่าปี เจอกันอีกครั้งหนึ่ง รักครั้งเก่ากลายเป็นรักครั้งใหม่จนบั้นปลายชีวิต และเราก็ได้พรากจากกัน อันนี้แหละเรียกว่ารักนิรันดร์ได้หรือเปล่าล่ะนะคะ ทุกคนต่างแยกย้ายไปใช้เวรใช้กรรม หรือทุกคนต่างแยกย้าย เป็นถึงลักษณะของบททดสอบของชีวิตแล้วท้ายสุดแล้วกลับมาเจอกัน แล้วก็อยู่กันจนตาย อันนี้จากกันนิรันดร์จริงๆ มีทั้งจากเป็นและจากตาย อาจจะวนเวียนมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอน รักกันวันนี้พรุ่งนี้เลิกลากัน ผ่านไป10 ปี 10 ปีหรือ 7 ปี เจอกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะรักกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้คู่ชีวิตหรือรักแท้ แน่นอนค่ะ ต้องวนเวียนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาในคลิปนี้ พี่เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ขอให้คุณเจอคนรักเจอรักแท้ไวๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอมอบพลังงานดีๆนะคะ ขอให้คุณนั้นมีแรงฮึดสู้ พรุ่งนี้ชีวิตต้องดำเนินต่อสู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ